กลับเข้าสู่รายการวัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project นะครับ เบรกที่ สาม แล้วนะครับ เราผ่านไปแล้วสำหรับบรรยากาศการขายของทั้ง สอง ทีมด้วยกัน เหลืออีก สาม ทีมครับ และสำหรับทีมนี้นะครับเขามากับปากกาหัวกลับสลับด้านครับ สถานที่ขายถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับ เอส เอฟ Central ลาดพร้าวนะครับ ไปติดตามกันดูสำหรับทีมนี้ครับ Dimension Sickness ครับผม
วันนี้ทางทีม Dimension Sickness ก็ออกจากโรงแรมมาเตรียมตัวขายของที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่เช้าเลยครับ มาถึงก็รีบจัดแจงที่ทางก่อนเลยนะฮะ
ครับก็ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องเพื่อเอาสินค้าออกมาตั้งโชว์ display ขายนะครับ
และนอกจากนี้ทางทีมก็ยังได้เตรียมกลยุทธ์ต่างๆในการขายปากกาของพวกเขาไว้ด้วยครับ
โปสเตอร์อะไรที่เราทำเนาะเราก็ไปไปใส่ใน Facebook ทั้งแบบจะเป็นแฟนคลับพีท พี่ยงอะไรใส่ไว้หมดเลยแล้วก็ แล้วก็มีปริ้นมาตั้งไว้ที่ เอส เอฟ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับลูกค้าก็เห็นเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มองอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นผลสำหรับวันนี้
และระหว่างที่น้องๆกำลังจัดบูธกันอยู่นั่นเองก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นฮะ บูธจากทาง GTH ที่จะมาแย่งลูกค้าไปจากน้องๆก็มาถึงแล้วครับ มาสายตาน้องนี่ดูเครียดแค้นสุดขีดไปเลยฮะ
ไม่อะเขาสู้เราไม่ได้หรอก โอ้
ไม่สนอ่ะ ก็ดีออกเขามาช่วยเรียกลูกค้ารอพี่เขาตั้งให้มาเลยเดี๋ยวจะซื้อเนี่ยจะซื้อคนแรกเลย
อ้าวทำไมงั้นล่ะฮะแต่ในที่สุดบูธของทาง Dimension Sickness และสินค้าก็เข้าที่เข้าทางแล้วครับแต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาดูเลยนะฮะมีแต่โฉบมาโฉบไป แต่แล้วฮะ ลูกค้ารายแรก ก็เดินผ่านเลยไปครับ พอเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมีการประกาศเรียกลูกค้ากันบ้างแล้วล่ะครับ
สามร้อยสามสิบเก้าบาทหนึ่งหัวนะได้เสื้อพร้อมปากกานะครับ
นี่ไปรวมโปรโมชั่นกันตอนไหนเนี่ยเนียนมากเลยนะน้อง แล้ววิธีการเรียกลูกค้าแบบเนียนๆก็ได้ผลครับทำให้ลูกค้าเริ่มเข้าร้านบ้างแล้วล่ะฮะ
อ๋อไม่ค่ะราคาสามสิบเก้าบาทแล้วก็ต้องมีหาง
ตกใจเลยซื้อมาไม่ขาย
ตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องใช้หางตั๋วเข้าไป
แต่ลูกค้าก็ดันไม่มีตั๋วซะอีกเนี่ยแล้วพอน้องเขาขายปากกาได้
ได้แล้วสามอัน
ก็ดันลืมเก็บตั๋วมาจากลูกค้าอีกฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปก่อนเขาเอาตั๋ว
อ๋ออ๋องั้นเดี๋ยวขาออกมาไป
แหมอุปสรรคในการขายนี่มันเยอะจริงๆแล้วพอทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางการขายก็เป็นไปได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ
ซื้อทั้งหมดสี่ชุดครับชุดละสี่ด้ามก็ยี่สิบสี่ด้าม
คนแรกที่มาซื้อกับเรานะคะที่ซื้อไปสิบหกแท่งถามเขาว่าเขารู้ได้ไงเขาบอกว่ารู้จากเว็บ GTH เนี่ยมุ่งตรงมาที่นี่ที่เดียว สิบหกแท่ง
ก็ถือว่าการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยเป็นไปได้ดีเลยทีเดียว แต่ยอดขายก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจของทีมมากเท่าไหร่
ก็เหลืออีกรอบเดียวนะครับที่ ที่เขาโรงหนังจะออกมา เราก็ต้องต้อนรอบนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
และน้องๆเขาก็เลยงัดกลยุทธ์การขายสุดท้าย ที่จะดึงลูกค้าให้เข้ามาในร้านมากๆ และรวดเร็วที่สุดออกมาครับ
พอดีเพื่อนมาทำงานอยู่แถวนี้ เพื่อนก็เลยแวะมาหา ก็เลยให้เพื่อนมาช่วยขายค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูหนัง Top Secret นะคะ อย่าลืมมาซื้อปากกาด้วยนะคะ
โอ้โห เล่นเอา เอ็ม ซี ตัวจริงมาเรียกลูกค้าขนาดเนี้ย มาดูกันดีกว่าครับ ว่ากลยุทธ์เนี้ยจะดึงดูดลูกค้ากันได้ขนาดไหน เออมองอะไรครับน้อง ไอคนที่จะต้องซื้อนี่ยังคุยไม่เสร็จเลยนะฮะ แต่ไอคนมีตั๋วเนี่ยรีบควักก่อนเลย แล้วน้อง เอ็ม ซี คนนี้ก็ทำให้ยอดขายของทีมดีกว่าเดิมอีกครับ
เอาหางตั๋วของคุณนี่เลย เพิ่งดูมาใช่ไหมเชิญเลยค่ะที่บูธเลย
นี่ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรดึงดูดมานะครับ ยังยืนงงๆอยู่เลยฮะ และแล้วก็ถึงเวลาตรวจเยี่ยมของกรรมการครับ พอมาถึงก็ยิงเรื่องยอดขายเลยนะฮะ
กี่ชิ้นแล้ว
ประมาณร้อยกว่า
ร้อยร้อยกว่าไม่ถึงครึ่งหรอ นี่มันครึ่งทางแล้วนะหางตั๋วใบเดียว สามสิบเก้า บาทต้องขายได้
หนึ่งใบต่อหนึ่งด้ามป่ะ
ใช่ค่ะ
อยากจะช่วยซื้อสี่ด้ามก็ไม่มีปัญญาซื้อตั๋วสี่ใบ
แล้วกรรมการก็ช่วยแนะนำในเรื่องของป้ายหน้าบูธไปอีกครับ
ไอ้ป้ายเนี้ย เป็นผมนะ ผมจะไปตั้ง ลักไก่ไปตั้งหน้าลิฟต์ลิฟต์ข้างล่าง
เพี่บอกว่าลองเอา X stand เนี่ยไปตั้งตรงลิฟต์ข้างล่างเลยอะค่ะ ดักคนให้ขึ้นมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเขาจะว่าอะไรหรือเปล่า ที่เอาไปตั้งข้างล่าง แต่ก็ต้องลอง
ชอบนะ
ดี
เออ เอาจริงก็ดีสุดอะต้องให้น้อง
ที่คอมเมนต์ไปก็แก้
แก้หมด
แก้หมดทุกอย่างทำปากกายักษ์ให้ ไอ้ key message ก็ถูกโลขึ้นมาให้ใหญ่คำว่า limited edition ราคาทุกอย่างชัดเจน แต่บูธบูธดูดีสุดนะตอนนี้ แต่เรายังประมาทเกลียดไม่ได้นะ
โอ้โห เอาไปเลยครับผมชนะไปเลยครับสำหรับน้อง เอ็ม ซี คนนั้นนะครับ โอ้ยอยากจะรู้จักเหลือเกินนะครับแม่ไม่รู้ว่าทีมนี้เนี่ยไปเก็บเพื่อนดีๆไว้ทำไมนะครับ จริงๆ ชวนมาสมัครกันตั้งแต่สัปดาห์แรกเนี่ย ผมจะได้เจอหน้าน้องเขาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ยังเหลืออีกทีมหนึ่งครับ นั่นก็คือหัวเกรียนสมองใสนั่นเอง ทีมนี้มันมาเหนือความคาดหมายตลอดครับ ไม่มีอะไรที่คาดเดาได้นะครับสำหรับหัวเกรียนอาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบตามกันไปที่ เอส เอฟ The Mall บางกะปิเลยดีกว่าครับ ไปดูกันซิว่าหัวเกรียนสมองใสเขาจะทำยังไงกับบูธของเขาครับ ติดตามชมได้เลยครับ
เรามาดูทางฝั่งของทีมหัวเกรียนสมองใสกันดีกว่า ว่าบูธที่เดอะมอลล์บางกะปิของพวกเขาเนี่ยจะน่ากลัวอย่างที่กรรมการเขาคาดกันไว้หรือเปล่า
ก็จะให้คล้ายๆทำท่านั่งเหมือนเหมือนพีทครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมสาธิตนะครับ ดูดูดูฟัน
นี่น้องคงคิดว่ามันเท่มากใช่ไหมฮะ และยังจำกันได้ใช่ไหมครับ ที่น้องๆเขาเคยทำจดหมายมาขอลายเซ็นพีชพระเอกหนังเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้าน พวกเขาก็ได้ใช้มันเป็นรางวัลให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกในการจับสลากกันด้วยครับ
คนที่ซื้อมีสิทธิ์จับฉลากทุกคนครับ
ซื้อจับได้ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลครับ
ต่อวันครับ
และพอได้เวลาขายของก็ต้องมีการปลุกใจกันเล็กน้อยครับ
หัวเกณฑ์มองใสสู้ เตรียมขายของครับผมขายของ
แต่ดูเหมือนบูธขายเสื้อของทาง GTH เนี่ยจะได้ลูกค้านำไปก่อนแล้วฮะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ดูได้เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ลูกค้าคนแรกหรือยัง
ต้องมีตั๋วด้วย
ไปหาก่อนไปหาก่อน
ต้องมีตั๋วด้วยต้องมีตั๋วด้วยเฮ้ย
มีเหลมองด้วยความริษยาเล็กน้อยนะครับแต่พอรอไปไม่เท่าไหร่ฮะลูกค้าคนแรกก็เข้ามาซื้อแล้วครับ
เฮ้ยดวงดีอะ
ดวงดีอะพี่
ถามจริง
อ่ะได้เลยเนี่ย
เอาแค่ลูกค้าคนแรกลายเซ็นของพีชก็ออกไปซะแล้วครับ
อะไรเป็นพี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยนี่ไงเนี่ยลายเซ็นพีชพัชระเขาเซ็นมาให้เลย ดวงโคตรดีเลยคนแรกผมจับได้เลยเฮ้ยเนี่ยจริงดิโอ้โหพี่เขาสุดยอดอ่ะ ขอบคุณมากครับผมที่เรียกคุณหนุนครับ
เอาลายเซ็นออกแล้ว
สงสัยจะเป็นเลิกษ์ดีแล้วครับไม่เสียแรงเลยที่รวมพลังกันเมื่อกี้
หัวเกณฑ์มองใสสู้
และหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าพลังของพวกเขาจะหมดฮะ ดูเหมือนจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรนะเนี่ย
มีลายเซ็นของนักแสดงนำเลยครับมีเซ็นให้
เอาลายเซ็นไปทำอะไร
ครับมีมีมีลายเซ็นพีด้วยครับ
ลายเซ็นด้วย
แต่เขารีบอ่ะเขารู้รีบไปไหนอ่ะ
และทันใดนั้นครับพวกเขาก็ถูกแย่งความสนใจเข้าไปอีกกับสิ่งนี้เลยครับ หมาสลิม ดูคนจะสนใจมันมากเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ย
สองบูธนี่ยืมชั่วโมงหมาเดินมาสองนาที
คนแบบ
หายเลย
ไทยงงอะพี่
เมื่อหลังขายหมาเนี่ย
แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับน้องเพราะบูธของน้องๆก็พอจะได้รับความนิยมอยู่บ้างนะฮะ
รู้สึกว่าเรตติ้งคนจะเข้า มาถ่ายรูปเยอะกว่าคนมาซื้อครับ
นั่นนะสิครับแต่ถึงยังไงคนมาถ่ายรูปที่บูธเนี่ยไม่นับเป็นแต้มนะครับและสถานการณ์ของทีมหัวเกรียนสมองใสตอนนี้ก็ตกเป็นรองไปแล้วครับ
เสื้อไม่หมดสักทีเนี่ยชักชักเครียดแล้วแหละ
พอคนเล่นแห่ไปซื้อเสื้อจากทางบูธ GTH อย่างเดียวเลยพวกเขาก็เลยเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา
นี่ตอนนี้ผมใช้วิธีเกียนเอาป้ายรับประทานตั้งป้ายดีๆเขาเดี๋ยวเขาเห็นว่าใครขายอยู่แต่ทำไมตั้งป้ายรับประทานเขาแต่ตลกในบูพี่อะไรเกียนนะพี่
ไม่ต้องย้ำก็รู้แล้วน้องว่ามันเกรียนแน่ๆ แหมเนียนจริงๆฮะแต่เชื่อไหมล่ะครับว่าบาปกรรมเดี๋ยวนี้ตามมาเร็วจริงๆครับ
ไอตอนเนี้ยที่มีลายเซ็นของนักแสดงนำเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเนาะ
แก๊งเด็กอาละวาด
อะไรนะคะมันจะมีเงินแบบนี้ให้นี่เงินจริงหรือเปล่าแล้วทำไมถึงแบงค์นี้มันอยู่ตรงหน้าแบงค์นี้มันอยู่ตรงคอ แบงค์จริงหรือว่าแบงค์ปลอมพี่นี่ดู
แบงค์จริงเลยน้อง
ไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อไม่เชื่อพรุ่งนี้น้องน้องน้องก็ต้องลองมาดูว่าเป็นแบงค์จริงแบงค์ปลอม
เป็นไงล่ะครับเวรกรรมมันมีจริง
เด็กไม่ด่าไม่ตอบเลย
พอรู้สึกว่ากลยุทธ์แบบเกรียนๆไม่ได้ผลพวกเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ในการดึงลูกค้าที่ถูกต้องใหม่ครับโดยจะกระจายตัวไปดักทุกทางออกของโรงหนังที่ฉายภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านและดึงให้ลูกค้ามาที่บูธครับ
เดี๋ยวให้หนังออกจากโรงก่อนเดี๋ยวเจอกัน
และแล้วการวางแผนครั้งนี้ก็เหมือนจะได้ผลฮะลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเลยครับ
เริ่มจุดได้แล้วว่าต้องดักส่วนไหนทางออกที่เขาเดินมาคนมันเป็นยังไงครับ
ก็เมื่อกี้มีลุงคนหนึ่งใจดีมากเขาซื้อตั๋วมาเขาแบบเขาเขาจะมาซื้อของเราโดยเฉพาะครับโดยที่เขา
เขาไม่ดูหนังเลยครับ
ใช่ครับก็เนี่ย
กว้านสี่สี่ชิ้นเลยครับ
สี่ชิ้นเลยครับ
เห็นไหมล่ะฮะพอแก้ปัญหาตรงจุดปุ๊บลูกค้าก็แน่นขึ้นมาปั๊บเลยครับก็เลยพลอยทำให้รางวัลที่เป็นลายเซ็นของพีชหมดไปด้วยเหมือนกันครับซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กรรมการมาเยือนบูธของน้องๆ
ครับไหนล้วงไข่ไหนให้พี่พี่ยงลองล้วงดูไหม
ล้วงแล้วล้วงแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวนะสมมติถ้ามันยังเหลืออยู่เป็นยังไงนะ
ก็จะเจอทำสลากใส่ไว้นะอ๋อวันนี้สิบชิ้นหมดแล้ว
ไม่แสดงว่าคนมาซื้อซื้อเยอะแล้วแล้วก็เลยจับไป
กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ
นี่ไง
อ้าวไหนบอกวันนี้รางวัลหมดแล้วไงครับ
ตีได้ไม่ได้
ไหนบอกหมดแล้ว
ได้อ้าว แจกหมดเลยนี่ว่า ไหนบอกหมดแล้วไงอ้าวโกงป่ะเนี่ยแล้วไปพี่ยงได้เกินมา
เนี่ย
เจออีกแล้ว
ไม่ไม่อันเดียวกันอันเดิมอันเดิมอันเดิม
เล่นซะพี่นวลขำน้ำตาเล็ดเลยนะฮะสรุปก็คือน้องๆใส่สลากรางวัลมามากเกินกว่าของรางวัลครับแต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะฮะที่คนจับได้เนี่ยเป็นคณะกรรมการของเราซะเองถ้าเป็นลูกค้าคงแย่แน่ๆครับแล้วน้องๆก็พากรรมการมาชมบูธต่อในส่วนต่างๆครับ แหมพี่เดียวดูจะมีความสุขกับบูธของทีมนี้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่อ่ะโอเคอ่ะอยู่งี้นะอยู่งี้นะ
นั่นมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีก อืมยิ้มสนาบานเชีย
ไอ้ฟังก์ชันให้คนมาถ่ายรูปแบบ work นะ
เออไม่คือถ้าสามด้านอ่ะโอเคเลยแต่ถ้าด้านเดียวอ่ะไม่ work ไม่ไหว ไม่ไหวจริง
การเห็นเห็นของ แล้วก็เห็นเงินตัวใหญ่ๆอยู่ด้านหลังอ่ะก็ช่วยให้เข้าใจง่าย และของของก็ถือว่าถือเอามาโชว์ออกมาได้เด่นชัด
ทีมนี้มันก็มีเสน่ห์ในการแบบกล้าคิดกล้าทำ
ลูกเล่นของมันนะทีเด็ดอยู่ที่ลูกเล่นที่
คือพอมันเป็นเด็กแล้วมันกล้าคิดอ่ะมันมันไม่กลัวเสี่ยวอ่ะซึ่งดี
เดี๋ยว เก้าอี้หลุยก้าวมาเนาะ
ก็ต้องลุ้นเอาเนาะว่าใครจะได้รางวัลนี้ไป
โอ้โห มันเกรียนสมชื่อจริงๆนะครับสำหรับหัวเกรียนสมองใสนะครับ โอ้ยดูๆแล้วถ้าไม่กลับตัวกลับใจนะครับ สงสัยขายไม่ได้แน่ๆเลย สุดท้ายนะครับไปดักรอลูกค้ากันที่ทางออกโรงหนังเลย ถือว่าคิดได้ดีนะครับ เพราะถ้ายังใช้วิธีขายแบบเกรียนๆของน้องเนี่ยเผลอๆขายไม่ออกเอานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเบรกหน้ามาติดตามกันต่อสำหรับวัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project ครับ